ไปแก้ไขเทื่ออยู่บ้านนอก เทื่อมันเสียอยู่บ้านนอกนี่ เราซื้อไป
โอ้ยอันตรายเขาเขาเขา กินเต็มเลยเด้อเนี่ยข่อยบอกให้อันไดชาร์จตัวเดียวเนี่ย
เออ เคยเสียอยู่ อยู่อำนาจ
เออนะ
เออ เคยเสียอยู่อำนาจ
อันนี้มันเมียนเป็นพันอยู่อ่ะ ขันไปเขาร้านใดร้านหยังน้ำทางน้ำมันนี่
เออ ประมาณ เท่าใด แปดร้อยหรือใดนี่ล่ะ
อืม
แต่เราเฮ็ดบ่เป็นจั่งซี้นะ เออ โอ้ นี่บ่ เป็นใดหัวหน้า มันก็บ่เป็นตายากเนาะ ถ้าคนเข้าใจเนาะ
อยากจะมัน อืม มันบ่คมพอว่ะ
เออ แม่น
ยานมันหลุด
เออ รูดแม่น เป็นใด มันหลุดบ่
บ่มันหลุดแต่มันคือจัง
มันเป็นจั่งซี้บ่
เออมันก็จังมันส่งกินทุนว่ะ
เอ้า คือจั่ง คือจั่งมันเหลือหลาย อือฮะ คือจั่งมันเหลือหลาย
อะไรคือมันคือจังมันกินทุนนี่นะ เป็นร่องมัน
เอ้ย แม่นเลาบอกข้อยว่า
อืม
มัน มันสิ มันสิสึกแล้ว
อืม ตัวล่างเป็นร่องเลิกเลยเนี่ย
ตัวล่างบ่
เออเจ้าเห็นมั้ย
เออ มันก็สิใช้ได้บ่โดนเนาะ เราลืมเอาของดีดีมา
<laughs> แล้วแต่ว่าไงตัวล่างกับตัวนี้ตัวนี้มันสิหลายกว่ากันกับตัวนี้
ใช่ไหม
ฝุ่นน้ำแดงอย่างแนวหลายอย่างเหมือนมัน
เออ มันก็
มันก็ติดมันบ่เด้งบ่หยังเอามันบ่กดบ่หยังไว้จังซั่นนะ
ก็พอได้ซั้นเนาะหัวหน้า
หึ
ก็พอได้เนาะ มันก็พอใช้ได้อยู่เนาะ
เอาเลย
ฮะ
อืมแต่มัน
มัน มันสึกอะเนาะ โอ๊ย มัน มัน แกนมันไปเนาะ
อืมฝุ่น บอย แหม
แกนไป โอ้ แกนมันไป อ๋อ แกนมันสึกแล้วว่ะ โอ้ ตาย อันนี้ค่อยดึงออกบ่หัวหน้า
อืม กำลัง
นี่นี่
ถ้าไอ้เนาะ
ห่มแหน่จักหน่อย
อ่ะ เอออันนี้มัน
ดีนะมันบ่แดดจ้า
อันนี้ตึงๆไว้ซื่อ
ตกใจฟ้าวมาเปลี่ยน แน่นแล้วบ่
หือ
แน่นแล้วบ่
แงนซ้ำนี่แหละ <laughs> ว่าเนี่ยอะไรมันสิขาด
แม่นบ่
น็อตเกี่ยวสักน้อยๆนึง
ว่า
เออ แต่ตะวันไม่ฝ่าห้องอีดดอก ลองขันอีกให้กันว่าตัวยานมัน
เออ
ผมนะ
ถ้ามันไอ้หวานหนึ่งจะคักแห้งได้บัด
อืมทั้งหวานทั้ง
ลุยบัดนี้งานงอกอีกแล้ว
ทั้งสีหน้าก็เก่าอีกเลย
เนาะ
ฮ้อน